กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ กลับมาพับกบ เอ้ย พบกับรายการคุยอย่างโปรโลมาสีชมพูครับ วันนี้นะครับอาจจะดูแปลกตาไปสักนิด เนื่องจากสถานการณ์โควิดระบาดนะครับ ก็เลยจะต้อง work from home จากที่บ้านนะครับผม กับผมนายธีรพล บุญยพุกนะครับ
สวัสดีครับ และผมนายคุณานนท์ เขียวศิริครับ แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกันล่ะครับ คุณธีรพล
ครับวันนี้นะครับเรามีประเด็นที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับการจัดการสินค้าคงคลังนะครับ หรือว่า Inventory Management นะครับผม
ใช่แล้วครับ แล้ววันนี้เป็นวันพิเศษสุดๆ เพราะเรามีแขกรับเชิญที่ให้เกียรติมาร่วมรายการหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ทุกคนล้วนแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งนั้นเลย
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คุณคุณานนท์ครับผม
ดีเลยนะครับ งั้นเรามาเริ่มทำความรู้เกี่ยวกับคำว่าสินค้าคงคลังกันก่อนเลยนะครับ ขอเชิญนักแปลความหมายคุณ Win Chonniphat ครับ
ครับ ผมนักแปลความหมาย นายชนิพัฒน์ จันทร์พงษ์พัฒน์นะครับ ผมจะพูดถึงความหมายของคำว่าสินค้าคงคลังนะครับ สินค้าคงคลังหรือ inventory เนี่ย คือสินค้าที่ถูกจัดเก็บเอาไว้หลังจากที่ผลิตเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เพื่อรอนำสินค้านั้นเนี่ยไปวางขายต่อภายในอนาคตครับ ซึ่งคำว่าสินค้าคงคลังเนี่ยอาจจะเป็นสินค้าที่เก็บได้หนึ่งวัน หรืออาจจะเก็บได้ถึงสิบปีเลยนะครับ นอกจากนี้ในทางบัญชีเองเนี่ยคำว่าสินค้าคงคลังหรือ inventory เนี่ยถือเป็นทรัพย์สิน ซึ่งเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนที่มีสภาพคล่องต่ำ เนื่องจากเปลี่ยนเป็นเงินได้ช้าเมื่อเทียบกับสินทรัพย์หมุนเวียนชนิดอื่นๆครับ
ขอขอบคุณคุณชนนิพัฒน์มากเลยนะครับ ที่ได้สละเวลามีค่ามาบอกความหมายให้เราได้รู้กันนะครับ แต่ว่าผมยังมีข้อสงสัยอยู่นะครับ ว่าทำไมเราถึงต้องบริหารจัดการสินค้าคงคลังด้วยครับ
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับคุณธีรพล คำตอบของคำถามนี้ผมได้สอบถามไปยังผู้จัดการสินค้าคงคลังของบริษัทชั้นนำแห่งประเทศไทย อย่างบริษัทนอตโต เรามาฟังคำตอบของคำถามนี้พร้อมกับคุณผู้ชมกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายกาจพล รอดจันทร์ เป็นผู้จัดการสินค้าคงคลังของบริษัทน็อตโต วันนี้ผมจะมาตอบคำถามที่ว่าทำไมเราต้องบริหารจัดการสินค้าคงคลัง วัตถุประสงค์หลักของการจัดการบริหารสินค้าคงคลังนั้นมีหลายข้อนะครับ ข้อแรก การมีสินค้าคงคลัง จะช่วยให้องค์กรสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ เป็นการรักษาส่วนแบ่งตลาดไว้ เพื่อความได้เปรียบในการแข่งขัน ข้อที่สอง ป้องกันสินค้าหมดสต็อก ทำการสั่งซื้อสินค้าก่อนที่สินค้าจะหมดสต็อก และคำนวณไว้ในการรอรับสินค้า ให้สินค้าได้มาส่งทันเวลา ตั้งระดับปริมาณสินค้าคงคลังเผื่อขาดให้มีความเหมาะสม สาม แก้ไขความถูกต้องของสินค้าในคลังสินค้า อัปเดตจำนวนสินค้าให้ถูกต้อง ทำให้ฐานข้อมูลสินค้าในคลังสินค้าเป็นปัจจุบัน เมื่อมีการขายก็ทำการแก้ไขรายการสินค้าได้ สี่ ลดต้นทุนในการบริหารจัดการสินค้าคงคลังลง เพิ่มการใช้ประโยชน์ของพื้นที่ในคลังสินค้า ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายนะครับ จัดส่งสินค้าต่อไปให้กับลูกค้าได้ทันเมื่อสินค้าส่งมาถึง ลดต้นทุนการจัดเก็บสินค้า เพิ่มความเร็วในการจัดส่งสินค้าครับ
ขอขอบคุณคุณกาจพลมากเลยนะครับสำหรับคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมถึงต้องบริหารจัดการสินค้าคงคลังนะครับ
คุณผู้ชมคงกำลังสงสัยอยู่ใช่ไหมล่ะครับว่า การบริหารสินค้าคงคลังเนี่ยมันมีระบบควบคุมยังไง เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้เชี่ยวชาญที่รู้เรื่องด้านนี้เลยนะครับ
ครับ ผมชื่อผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการสินค้าคงคลัง นายกษิดิศ สุขตระกูล วันนี้ผมจะมาพูดถึงระบบการควบคุมสินค้าคงคลัง ซึ่งระบบการควบคุมสินค้าคงคลังเนี่ยมีทั้งหมด สาม วิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งคือระบบการควบคุมสินค้าคงคลังอย่างต่อเนื่อง เป็นระบบสินค้าคงคลังที่มีการลงบัญชีทุกครั้งที่มีการรับจ่ายสินค้าเข้าออกจากระบบ ซึ่งวิธีนี้อาจใช้วิธีการจดบันทึกหรือว่าใช้บาร์โค้ดเพื่อสะดวกต่อความรวดเร็วในการทำงานนะครับ ข้อดีคือทราบถึงปริมาณสินค้าคงคลังอยู่ตลอดเวลา สามารถตอบความสนองตอบสนองของความต้องการของลูกค้าได้อย่างทันท่วงที วิธีที่สองนะครับ คือระบบการควบคุมสินค้าคงคลังเมื่อสิ้นงวด เป็นระบบสินค้าคงคลังที่มีการลงบัญชีแบบเฉพาะเจาะจงในช่วงเวลาที่กำหนดเอาไว้นะครับ เช่น การตรวจนับและลงบันทึกทุกปลายสัปดาห์หรือสิ้นเดือนนะครับ ข้อดีคือสามารถลดต้นทุนในการตรวจนับลงได้เนื่องจากนับเป็นช่วงเวลานะครับ และวิธีที่สามนะครับ เป็นวิธีสุดท้าย คือระบบการจำแนกสินค้าคงคลังเป็นหมวด A B C เป็นระบบจำแนกสินค้าออกเป็นประเภทต่างๆ พิจารณาจากปริมาณที่ต้องการของลูกค้าและมูลค่า
ว้าว เราได้ความรู้ใหม่ๆเพียบเลยนะครับจากคุณกษิดิศนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณกษิดิศมากๆเลยนะครับที่ได้มาอธิบายเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับเห็นด้วยกับคุณธีรพลเลยนะครับแต่จากคำอธิบายของคุณกษิดิศเมื่อสักครู่นี้มันมีคำคำหนึ่งเนี่ยทำให้ผมสนใจมากเลยนะครับคำคำนั้นก็คือต้นทุนของสินค้าคงคลังนะครับผมอยากจะทราบว่าต้นทุนของสินค้าคงคลังเนี่ยมีอะไรบ้างเหรอครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปฟังนักบัญชีจากบริษัทไทยบัญชีนะครับ จะมาพูดถึงเรื่องต้นทุนของสินค้าคงคลังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างยังเป็นยังไงนะครับ ไปฟังพร้อมกันเลยนะครับผม
นายธนกร ศิริธนธรนะครับ จากบริษัทไทยบัญชีนะครับ เนื่องจากว่าทุกคนอยากจะรู้ว่าต้นทุนของคลังสินค้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟัง ต้นทุนของคลังสินค้าเนี่ยมีทั้งหมด สี่ ชนิดนะครับ ชนิดที่หนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายในการสั่งซื้อนะครับ หรือที่เราเรียกว่า ordering cost เป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายในขั้นตอนการสั่งซื้อ ซึ่งขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งที่สั่งนะครับ แต่จะไม่ขึ้นอยู่กับปริมาณสินค้า หากสั่งบ่อยก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากขึ้นนะครับ สอง ค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษาที่เราเรียกว่า carrying cost เป็นค่าใช้จ่ายในการเก็บและการรักษาสภาพสินค้าคงคลังนะครับ ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานได้ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับปริมาณสินค้าคงคลัง และระยะเวลาที่เก็บสินค้าคงคลังนะครับ สาม ค่าใช้จ่ายเนื่องจากสินค้าขาด หรือที่เราเรียกว่า stock out cost เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการมีสินค้าคงคลังไม่เพียงพอต่อการผลิตหรือการขาย ค่าใช้จ่ายเนี้ยจะเป็นไปในทางทิศทางตรงกันข้ามนะครับ กับปริมาณสินค้าคงคลังที่มี ก็คือถ้ามีสินค้ามาก ก็จะไม่มีโอกาสเกิดการขาดของสินค้านะครับ สี่ ค่าใช้จ่ายในการตั้งเครื่องจักร หรือที่เราเรียกกันว่า set up cost เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนสายการผลิตของเครื่องจักรจากสินค้าที่ต่างชนิดกัน ค่าใช้จ่ายในการตั้งเครื่องจักรเนี้ยมีลักษณะเป็นต้นทุนคงที่ต่อครั้ง ซึ่งขึ้นอยู่กับขนาดของล็อตการผลิตนะครับ
ขอขอบคุณคุณธนกรมากเลยนะครับ ไม่คิดเลยนะครับว่าต้นทุนของสินค้าคงคลังเนี่ยจะมีหลายชนิดแบบนี้
ใช่เลยครับคุณคุณานนท์ครับและแล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้วนะครับซึ่งแหมช่างรวดเร็วเหลือเกินแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราจะไปฟังประโยชน์ของการบริหารจัดการสินค้าคงคลังกันเลยนะครับว่ามันมีประโยชน์อย่างไรนะครับ
ครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาขอเชิญผู้บริหารสินค้าคงคลัง คุณคณิศรจากบริษัทแมรี่โกมาพูดถึงประโยชน์ของการจัดการสินค้าคงคลังกันเลยนะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ผมนายคณิศร จิรพิสัยสุข ผู้บริหารจากบริษัทแมรี่โก วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องประโยชน์ของการจัดการสินค้าคงคลังให้ทุกคนได้ฟังนะครับ โดยประโยชน์ของการจัดการสินค้าคงคลังเนี่ยก็มีมากมายหลายอย่าง โดยถ้าเราสามารถจัดการสินค้าคงคลังได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย ก็จะทำให้เราได้รับประโยชน์อย่างมาก โดยประโยชน์ของการจัดการสินค้าคงคลังเนี่ย ก็เช่น เราสามารถตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าและคู่ค้าได้นะครับ นอกจากนี้ก็ช่วยรักษาอัตราการผลิตนะครับ ให้มีอัตราการผลิตที่คงที่และสม่ำเสมอ นอกจากนี้นะครับ การจัดการสินค้าคงคลังเนี่ยก็ยังช่วยป้องกันสินค้าในคลังสินค้าของเราเนี่ยไม่ให้ขาดสต็อกนะครับ โดยประโยชน์ข้อนี้นะครับ จะทำให้เราสามารถดำเนินการผลิตเนี่ยได้อย่างราบรื่นไม่ต้องติดขัดเพราะว่าสินค้าขาดนะครับ นอกจากนี้นะครับ บริษัทก็อาจจะได้รับส่วนลดนะครับ จากการสั่งซื้อสินค้าปริมาณมากๆภายในครั้งเดียวนะครับ โดยที่เราต้องทำแบบนี้เนี่ยก็เพื่อป้องกันการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้านะครับ ที่ได้รับผลกระทบมาจากเงินเฟ้อนะครับ ที่ราคาสินค้าในตลาดเนี่ยมีราคาสูงขึ้นนะครับ ส่วนประโยชน์อย่างอื่นนะครับ ก็เช่น ช่วยประหยัดค่าขนส่งนะครับ แล้วก็ช่วยลดค่าใช้จ่าย ช่วยให้เราสามารถเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ที่จะเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้นะครับ เช่น สถานการณ์โควิดในปัจจุบันนี้นะครับ โดยที่ผมกล่าวไปทั้งหมดนะครับ ก็เป็นประโยชน์ของการจัดการสินค้าคงคลังคร่าวๆนะครับ
ต้องขอขอบคุณคุณคณิศรมากๆเลยนะครับ เราได้เรียนรู้ได้รู้ว่าการบริหารจัดการสินค้าคงคลังเนี่ยมีประโยชน์มากมายหลายข้อมากๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยครับ วันนี้พวกเราทั้งสองคนหวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะได้รับความรู้ไปปรับใช้จากการรับชมและรับฟังรายการพูดอย่างโปรโลมาสีชมพูไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้รายการของเราได้หมดลงแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ